สวนเบญจกิติเป็นสวนป่าในเมืองที่ออกแบบให้เกิดระบบธรรมชาติเกื้อกูลกันเอง โดยเข้าไปดูแลน้อยที่สุด เป็นสวนรกๆที่มีพื้นที่น้ำมาก เพราะเอาสวนมาทำหน้าที่มากกว่าสวนสาธารณะ คือการบำบัดน้ำให้กับเมือง เป็นป่ากลางเมือง เป็นห้องเรียนธรรมชาติที่ไม่ได้มีแต่ความงดงามเท่านั้น แต่ช่วยยกระดับสภาพแวดล้อมของกรุงเทพ ภายในสวนเบญจกิติระยะที่2และ3 แบ่งเป็นพื้นที่3ส่วน เป็นพื้นที่ทางธรรมชาติ มี4บึงน้ำ มีพื้นที่สีเขียว มีต้นไม้เดิมอยู่ 1,700 ต้น ลงต้นไม้ใหม่อีก 7,000 ต้น เป็นพื้นที่ออกกำลังกาย แบ่งเป็นทางเดินลัดเลาะธรรมชาติ 5.8 กิโลเมตร เส้นทางวิ่ง 2.8 กิโลเมตร เส้นทางจักรยาน 3.4 กิโลเมตร และเป็นทางเดินลอยฟ้า 1.6 กิโลเมตร ส่วนพื้นที่อาคารมีการรีโนเวทโกดังเก็บใบยาสูบ เป็นอาคารกีฬาในร่ม และโรงงานผลิตยาสูบเป็นพิพิธภัณฑ์ สวนเบญจกิติเป็นสวนป่าที่โดดเด่น มีความลงตัวระหว่างสถาปัตยกรรมกับธรรมชาติ เป็นป่าและน้ำกลมกลืนกันกลางกรุง ออกแบบให้ต้นไม้อยู่ได้ด้วยตัวเอง เติบโตตามธรรมชาติ พื้นที่สวนเป็นเนินสูงต่ำ มีดินพูนขึ้นมาเป็นเกาะเล็กๆ กระจัดกระจายและล้อมด้วยน้ำ เหมือนหลุมขนมครก เหมือนการยกร่องสวน เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ รากต้นไม้ชอนไชได้ลึกขึ้น ต้นไม้จึงไม่ล้มง่าย ทั้งยังเป็นการเติมอากาศให้ดินไม่หมักหมม เนินแต่ละแห่งสูงต่ำไม่เท่ากัน สร้างเนินสูงสำหรับต้นไม้ที่รากไม่ต้องการน้ำมาก ส่วนเนินต่ำสำหรับปลูกต้นไม้ที่ชอบน้ำ พื้นของเนินจะมีหญ้าริชชี่ เป็นหญ้าที่ทนทาน อยู่ได้ทั้งน้ำท่วมขังและแห้งแล้ง เป็นหญ้าที่ช่วยยึดหน้าดิน ใบมีความพลิ้วไหวสวยงาม เกาะวงกลมทำให้น้ำไหลได้ดี เพราะไม่ติดขอบ ในโครงการมีการขุดดิน ถมดิน โดยไม่เอาดินออกไป และไม่เอาดินนอกโครงการเข้ามา ส่วนน้ำและบ่อน้ำมีตลิ่งดินที่เป็นธรรมชาติ ไม่มีตลิ่งคอนกรีต จึงเป็นที่อยู่ของพืชริมน้ำ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของห่วงโซ่อาหาร ที่ทำให้มีสัตว์น้ำเล็กๆตามมา คือปลา กุ้งและหอยที่กินพืชเป็นอาหาร มีระบบนิเวศที่มีทั้งน้ำตื้นและน้ำลึกอยู่ด้วยกัน พื้นที่ชุ่มน้ำเป็นแหล่งรองรับน้ำในหน้าฝน ช่วยป้องกันน้ำท่วม ทั้งได้ประโยชน์ในการปล่อยมาให้ความชุ่มชื้นแก่พืชในหน้าแล้ง ความพิเศษของสวนพื้นที่ชุ่มน้ำนี้ ออกแบบเพื่อช่วยบำบัดน้ำเสีย นำน้ำเสียจากคลองไผ่สิงโต ที่อยู่ติดกับด้านทิศเหนือ สูบขึ้นสู่ที่สูง แล้วปล่อยเป็นน้ำตก ไหลลงสู่คูตื้นๆ ที่เต็มไปด้วยพืชบำบัดน้ำ การไหลของน้ำช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำ เมื่อพืชหายใจ รากพืชที่อยู่ใต้ดินจะดึงออกซิเจนจากอากาศลงสู่ดิน ทำให้ดินไม่หมักหมม เมื่อพืชดูดซึมน้ำไปเลี้ยงต้น ของเสียจะถูกพืชดูดซึมไปด้วย มีพืชพันธุ์หลากหลาย ทั้งต้นไม้หายาก ต้นไม้ในท้องถิ่นของกรุงเทพ ต้นไม้ที่ใช้ปลูกเป็นต้นกล้าเพาะจากเมล็ด จึงแข็งแรงกว่าไม้ล้อม แต่ละโซนถูกกำหนดด้วยพันธุ์ไม้ มีการปลูกไม้ดอก เน้นเป็นกลุ่ม ตามลักษณะของพันธุ์ที่มีสีใกล้เคียงกัน มีพันธุ์ไม้ถึง 347 ชนิด มีศาลาลอยน้ำเพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งานทั้งชั้นบนและชั้นล่าง โซนพื้นที่ชุ่มน้ำในบึงป่าน้ำจืดจะเป็นต้นมะค่าและประดู่ ส่วนบ่อใหญ่ใจกลางสวนเป็นต้นไม้ยืนต้น เป็นต้นโพ ต้นไทรและจามจุรี ไม่มีการทุบถนนเดิม เนื่องจากการทุบถนนออกจะกระทบกระเทือนต่อต้นไม้เก่าที่ปลูกสองข้างทางถนน ทำให้รากเสียสมดุล เกิดความเสียหายต่อต้นไม้ได้ จึงปรับให้ถนนเล็กลงแล้วเจาะตรงกลางถนนเป็นคูระบายน้ำ เพิ่มพื้นที่รับน้ำเวลาฝนตก ทำให้ได้ทางจักรยานเพิ่มเข้ามา เศษก้อนอิฐและคอนกรีตเก่าจากการทุบอาคารโรงงานยาสูบเก่า เพื่อทลายพื้นแข็ง ทำให้ดินหายใจได้ ถูกนำมาช่วยเพิ่มรูพรุน ช่วยบำบัดน้ำเสียตรงทางเดินตรงกลางถนนได้ มีลานอัฒจันทร์กลางแจ้ง บรรยากาศคล้ายของกรีกโบราณ ไว้พักผ่อนและทำกิจกรรม รองรับผู้คนได้ถึง 15,000 คน เป็นสวนที่ถูกคิดมาเพื่อใช้วีลแชร์ได้ตลอดเส้นทาง ทั้งทางเดินริมน้ำด้านล่าง เป็นสวนที่ใส่ใจในการออกแบบ เสาของสกายวอล์กใช้โครงสร้างที่ไม่กระทบกระเทือนต่อรากต้นไม้เดิม สกายวอล์กเป็นทางเดินลอยฟ้าที่เชื่อมมาจากสวนลุมพินี เพิ่มเสน่ห์ให้กับสวน ทำให้มองวิวสวนได้รอบทุกทิศทาง เป็นสวนที่เชื่อมเมือง ทำให้คนเข้ามาใช้ได้ง่ายขึ้น มีการพัฒนาเชิงอนุรักษ์ เก็บอาคารเก่าไว้เป็นภาพจำของประวัติศาสตร์อาคาร ให้ชาวโรงงานยาสูบภาคภูมิใจ อดีตโรงงานผลิตยาสูบเคยเป็นอาคารปิดทึบ ได้รับการรีโนเวท เปิดหลังคาตรงกลางออก หรือผนังและเพดานออกบางส่วน ให้รับแสงธรรมชาติ ให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์อาคารเก่า กลางสวนป่า เชื่อมสกายวอล์กเข้ามาในอาคาร จึงเดินจากสวนลุมพินี ข้ามสะพานเขียว และเดินจากศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มาที่นี่ได้ง่าย ชีวิตคนกรุงคงไปเที่ยวป่าทุกวันไม่ได้ แต่สวนป่าเบญจกิติแห่งนี้ มีป่าเขียวๆ ผืนน้ำกว้างๆ ที่เราสามารถมาเดินได้บ่อยๆ มองไปภายใน 30 ปีข้างหน้า ต้นไม้เหล่านี้โตเต็มที่จะสวยงามมากเพียงใด ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องสาระสารู้ค่ะ